การได้เข้ามามีส่วนร่วมในโครงการธรรมยาตรา เส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่เจ็ด เปิดโอกาสให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้เข้าวัด ได้เข้ามาใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น โดยวันนี้พุทธบุตรธรรมยาตราได้ถ่ายทอดความรู้เรื่องคุณธรรมขั้นพื้นฐาน ลงไปในใจเด็กและเยาวชน ให้พวกเขาได้มีธรรมะเป็นประดุจเข็มทิศนำทางชีวิต ให้คิดดี พูดดี และทำดี พร้อมทุ่มเทแรงกายแรงใจในการดูแลพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองสืบไป ความร่วมแรงร่วมใจกันของพุทธบริษัทสี่ในการเชิดชูพุทธสถานให้งดงามเป็นสีสง่า บังเกิดขึ้นด้วยความปิติเบิกบานใจ ณ แผ่นดินวัดรางกำหยาด อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม หนึ่งในบุญยสถานอันศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่บนเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ ซึ่งการจาริกมาของพุทธบุตรธรรมยาตราได้นำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่วัดในชุมชน ทั้งยังได้หลอมรวมใจพุทธศาสนิกชนทุกเพศทุกวัย รวมไปถึงเยาวชนลูกหลานคนในชุมชนรอบวัด ให้ตระหนักในคุณค่าของวัดวาอาราม ด้วยการพร้อมใจกันลงมือทำความสะอาดเสนาสนะ ให้บุญยสถานแห่งนี้คงความงดงามสว่างไสว จูงใจผู้คนให้ปักศรัทธา มั่นต่อคำสอนในพระพุทธศาสนา โดยมีวัดประจำชุมชนอยู่เป็นศูนย์รวมจิตใจ ภาพของพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก พร้อมด้วยนักเรียนและนักศึกษาที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ร่วมกันทำความสะอาดเสนาสนะ นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่วัดวาอาราม ได้กลายเป็นต้นบุญต้นแบบ และเป็นพลังมหัศจรรย์ ที่จะผลักดันให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้มีอุดมการณ์ในการร่วมกันสืบทอดพระพุทธศาสนา ให้เป็นศาสนาประจำชาติไทย ไปตราบนานเท่านาน
วันนี้เขาให้จัดมาทำความสะอาดบริเวณโบสถ์ครับ แล้วก็กวาดรอบโบสถ์ครับผม ก็สนุกครับเพราะว่าได้บุญได้กุศลในการมาช่วยวัดครับผม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนครับผม
มาช่วยกวาดบริเวณวัดทำความสะอาดวัดค่ะ ควรจะจัดขึ้นทุกปีค่ะ เพราะว่ามันจะได้ช่วยส่งเสริมให้ เราช่วยกันดูแลทำความสะอาดวัดให้มันน่าอยู่ดูสงบใครๆก็อยากเข้าวัดค่ะ
การทำโครงการนี้ค่ะ จะทำให้แบบว่าเด็กอ่ะเขาได้มีส่วนร่วมกับวัด พัฒนาวัด อย่างน้อยเขาจะได้ทำความดีเกี่ยวกับวัดใกล้บ้านเขาด้วยอะค่ะ
การที่มาทำความสะอาดที่วัดนะคะ ก็เป็นการได้บุญได้กุศล เพราะวัดเป็นสถานที่ทำกิจกรรมทางศาสนา แล้วก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจสำคัญอย่างหนึ่งของทุกคน และก็ทำให้เราทุกคนนะคะ มีจิตใจที่รักความสะอาดไปด้วยค่ะ
บุญเป็นเบื้องหลังของความสุขและความสำเร็จ ด้วยตระหนักในคุณค่าของบุญ และเพื่อยังความเจริญรุ่งเรืองให้บังเกิดขึ้นแก่พระพุทธศาสนา พุทธบริษัทสี่จึงได้พร้อมใจกันจัดพิธีทอดผ้าป่าบำรุงศาสนสถานขึ้น ณ วัดรางกำหยาด จังหวัดนครปฐม เพื่อนำจตุปัจจัยไทยธรรม ร่วมกันทำนุบำรุงวัดวาอารามศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ให้เจริญรุ่งเรือง กิจกรรมในครั้งนี้มีผู้แทนในชุมชนคือดอกเตอร์พิชชาพร อุ่นสิริ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดรางกำหยาด ให้เกียรติเป็นประธานฝ่ายฆราวาส และได้รับความเมตตาจากพระครูวินัยธรทวีป ปสันโน เจ้าอาวาสวัดรางกำหยาด นำคณะสงฆ์หมู่ใหญ่มาเป็นเนื้อนาบุญ สร้างความปลื้มปิติใจแก่พุทธศาสนิกชนเป็นอย่างยิ่ง และเพื่อการทับทวีกระแสบุญให้ยิ่งบริสุทธิ์ผ่องใส ทุกท่านได้พร้อมใจกันกล่าวสรรเสริญธรรมะบทแรก พระธรรมจักรกัปปวัตนสูตร กลั่นใจของตนให้ยิ่งเบิกบานในบุญ ด้วยบทสวดมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ น้อมนำใจให้หยุดนิ่งด้วยพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าการทอดผ้าป่าเป็นบุญใหญ่ มีอานิสงส์ไม่มีประมาณ ซึ่งพิธีทอดผ้าป่าณวัดรางกำหยาดในวันนี้ มีกัลยาณมิตรโรจน์สกุลวัฒนะเป็นประธาน ได้นำพี่น้องชาวพุทธร่วมประกอบพิธีถวายผ้าป่าด้วยความสุขใจ
วันนี้ได้มีโอกาสเข้าร่วมธรรมยาตราโดยนำคณะครูและนักเรียนของโรงเรียนวัดรางกำยาดมาร่วมในส่วนของการถวายผ้าป่า เป็นการปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนทุกคนได้ร่วมกันสืบสานประเพณีทางพุทธศาสนา ในส่วนของโครงการธรรมยาตราถือว่าเป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งนะคะที่ได้ร่วมกันปลูกฝังเด็กๆและเยาวชนทุกคนให้ ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนา อยากให้โครงการนี้เกิดขึ้นทุกปี
ความรักความศรัทธาในพระพุทธศาสนากำลังงอกงามอยู่ในใจของพุทธศาสนิกชน นับเป็นโอกาสพิเศษอย่างยิ่งที่การจาริกมาของพุทธบุตรธรรมยาตราได้หลอมรวมใจบ้าน วัด โรงเรียนให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งทุกกิจกรรมสำเร็จได้จากความร่วมแรงร่วมใจกันของทุกฝ่าย และสำเร็จได้ด้วยการเดินตามคำสอนอันล้ำค่าของมหาปูชนียาจารย์ ที่ต้องการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้กลับมารุ่งเรือง ให้มหาชนได้มีพุทธธรรมคำสอนเป็นเครื่องนำทางชีวิต อันจะส่งผลอย่างยิ่งใหญ่ต่อความสงบสุขร่มเย็นของโลกใบนี้